กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สิบสองวันที่สิบสามตอนที่สาม สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะบาลนัง ปัตติทานะจะเสวนาปูชาจะโภชนียนังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะบุเป จะกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิมปัจจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานัง บุตตะถารัสสะสังคโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะ สังคโหอนาวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารตีวิรติอาปามจปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คาลโมจะนิวโตจะสันตุ จีจะ กันตะกัญญยุตากาเลนะธัมมะสวนังเอตัมมังคละมัง ขันตีจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตะโพจะธัมมจริยจังอริยสัจจานัง ทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัตถะนะกัมปติอโศกังวิรชังเอตังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาสิทา นิกตวาสัพพัทธมะปะละชิตาสัมพัทธโส ทิงกัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริต ยังกิจิวิทังอิทวาหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอันทิ ตถาคเตนะอิทัมปิพุท เทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาหังอมตังปณิตัง ชะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมันติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสเจนะโส สุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเถทัตโถปริวัต ยีสุจิงสมาธิมานันตนิกัจจะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมมะหะเมรัตนะมณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคาละ อัจจสตังปะสถาปจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตกกิริยสุขตัสสะถาวกาเอเตสุนิทานิมหัมปลานิธรรมปิสังเครัตนะ นางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเอสุปะยุตามะนะสาทัพเพนะวิกะวินิ โนโกตะวสาสะ นัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิหารคะ อัตตานุทานิพะติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังวุนีตังเอเตนะสเจนะโสติ สุวัติโหตุกีนังปาลานังนุวังนันทิสัมภวัง วิรัตตจิตายะติเกภวัสมิงเต กีนาพิยาอวิรุณหทิฉันทานิพติทีลา ยะถายัมปะทิโปอิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสเจนะโสนสุวันติโหตุ บทที่สามบทสวด ธรรมบทสหัสวรรค์อัตตา หะเวทิตังเสโยจะยายังอิตลาปชาอัตตาทันตนะโพสสะนิจัง สัจจทา ทา จาริโนเนวโท เทโวนะคโทนะมาโลสหพัมมุนาชิตังอาปะชิตังกะหิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สี่บทสวดเกตบทสวดภาสิตะมิหังเตนะภะ คะวาตาชนาตาปัสสตาอาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุเมมาอนุส เวนะมาปรัมมะปะระยา มาอติกิรายะมาปิกะ ตะกะสปาทาเอนะมาตักกะเหตุมานยะเค หะเหนะมากาอาการะปะนิวิตกเกนะมาทิฏฐิ วิชานขันติยามาธัมภรูป ปะตยะมาสัมมโน โนคารุยะถาตุมเม เหอัตตนาวะชาเนยะถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสัพพจาอิเมธัมมาวิยุคาอิตาอิเมธัมมาสัมมันตาสมินทานะอธิตายะทุขายะสวัสติอัตถาตุเมเหอยะเหยะถาตถะ ยะถาตุมเหอัตตนาวะเยชาเนยาทะอิเมธัมมา อุกุศลาอิเมธัมมาอนะวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปะสัตถาอิเมธัมมาสมตาสมานิฐาติหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตตุเมเหอุปสัมปชวิหาเรยถาติ บทที่ห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติจีวิตะมัมปะมายุงชลูปนิตสะนะสันตินาตาเอตัมพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกะยิราทสุขาวหานิอุปานิยาติชิตะชีวิตะมัมปะ มายังชลูปนิตัสสะนะสันตินทานาเอเตเอตังพยังมรเนเปขมโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปเปโขโยทากาเยนะสัง สังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุจจยัง ธัมโมหเวรัคตะ ลักขติงธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโขธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจจติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพิทติทุกเขอเสมโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัตนิพิทติทุกเขอสมโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนันตาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพิทติทุกเขอสมโขวิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปัญญกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุงตักกิกาเอตทยายะเมธาวีตังคันนียะอุอปันนกังบาหุงเว สารนังยันติปันพทานิวทานิจะ อารามาลุขเจตยานิมนุสาพยาตัญชิตาเนตังโขสารนังเขมังเตนังสารณมุตตามังเนตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธจะธัมมันจะสังฆจะสารนังโตจตาริอริยสัจจานิสัมปปยาปัสสติทุกขัง ทุกขสมะสุมุปปาทังทุกขสะจะอิติกัมมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปะสะมะคานินัง เอตังโขสารนังเอมังเอตังสารนัง มุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่เจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตินังนานวะคะเมยนะปะติกังเขอนะคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรคำนึงหวัง ยังมาไม่ถึงยถาติตัมปะอีนันทะอปัตตัจจะอนาคตัง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสนิ อสังหิลังอสังกุปปปังตังวิทธามนุภหุลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมในเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจปาตัมปังโกช ยะยามะลังนางสุเว พึงทำความเพียรอย่างนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรัตเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตัง ตังเวภัทเทกะโล กะรัตตโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่ง เจริญด้วยประการฉะนี้แหละ บทที่สิบแปดบทสวดพิณปัจจเวก นะปาฐะ ชราธัมโมมหิชลังคะนะติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ มะละธัมโมมหิตมะละนังอนัตติโต เรามีความตายเป็น ธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหินะมาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักและความเจริญทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมม ปฏิสรโน เรามีความมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทะยะโทภาวิสมิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องรับผลกรรมนั้นเสมอไป เอวังอภิหิอปันอภินหังปัญเจ เวขจิตตัม ทางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดบทที่เก้าบทเทวอุยคาถาทุกขังปัตตาชนิทุกขาพยัปปัตตาชนิกับหกปัตตาชนิโสกาโหตุตปิตาจานิโนเอตวาจะอัมเหหิสัพพะนังปุจจสัมปถัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติติทิยานะทานังทัทันตุสัทธยายังนีลังขัตตุสัพพทาภวนาวิรตาโหตุกัจฉันตุเทวตาคถาสัพเพพุทธาเทระปัตตาจติจนังจลังอรหันติเทนะสังฆพันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวปฏินคาถายาเทวตาสันติวิหาราชินีทูเปกเลโพธิกเลตหิงตหิงตาธัมมะเทนะภวันตุปูชิตาโสนหิงนันวิหารมันทะเลเอลาจมัชชานิวกาจะภิกขโวสามิกาเทวตีมุตากามาเทสานิกาอิสลาสมาพุทธาสุขิตาภวันตุเตชลาวุชาเยปิจะอัตถสัพพวาสังเอยาดาอุกิกานิกานิกาธัมมวรตังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขตะกโลตุ สังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสะมังโขวะอัตตายะจะหิตายะจะอเพรขันตุ รัตธัมโมสพเพปิธัมมะจาริโน วุตติง สัมมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิเต บทที่บทสวดสัพพะปฏิญญาคาถาแปลปุยสินานิกสันสยานัญญานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหตุตัส สัตตสานันตาปปนาอนากาขอสัตว์ทั้งหลายมีที่สุดนิพพานจงเป็นผู้มีส่วนของบุญของข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้และบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำแล้วเยปิยาคุณาวันตายะไมหังมาตาปิตายโถทิตถาปะเอจาปยะทิตาวาอัญเยมัจจัน ตะตะเวทิโนคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดามีบิดาและข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาทิสติโลกัสมิงเตวุมาต ตุโยนิกาปัจเจกะ จะตุโกตุโวกาลาสังสารตาภวาภเว แลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ ยาตังเยปันติฐานะ เมอนุโมทันตุเตสยังเยจิตัมปัญญาสนติ เทวาเตสังนิเวทยุง ถ้าเราได้ทราบการได้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงทราบบุญเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการได้ส่วนบุญของเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยานิพานะปุญญานังอนุโมทานะเหตุตเพสัตตาสัทโธโหตุเอวเรสุ ชีวิโนเอมัปปะพัทธัจจะปัปโพนะตุเตสาสา สิชะ ยะ ตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่ในความสุขเสมอเถิด และจึงถึงแก่อันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการสาธยายสวดสาธยายสวดมนต์สุรทิศและคาถาเหล่านี้ขอจงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าจงรุ่งเรืองตามขอที่เราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสวดสาธยายมนต์เหล่านี้เพื่ออนุโมทนาผลอวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระวัน วัดบวรนิเวศตลอดจนวันที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จัดจากอนาคตจงเปลี่ยนด้วยว่าพระฤทธิ์และพระมนต์ต่างๆจงสำเร็จสิทธิทุกประการเถิดสาธุ